ก็วันนี้จะมีสองเคสที่ผมเคย ผ่านมาแล้วกันนะ ยกตัวอย่างมาให้ดูกัน สำหรับเคสแรกเนี่ยเป็นจอจมน้ำมา สภาพก็น่าจะเห็นในปกไปแล้วนะ อีกเคสหนึ่งเป็นเคสเก่าเก็บ เพื่อจะแนะนำการ ทำความสะอาดนะเผื่อจะเอาไปลองซ่อมเองดู หรือลองทดลองทำเองดูได้ จะมีคำแนะนำกันในช่วงท้ายคลิปนะส่วนช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ดูแต่สภาพแต่ละเคสที่ผมเจอมาก่อนไปดูแล้วกันว่าสภาพเป็นยังไง
พามาดูนะ อันนี้คือจอสภาพโดนน้ำท่วมมา โชคดีที่ว่ามันเปิดติดอยู่ อ่ะ อันนี้ก็คือโดนน้ำท่วมก็จะเห็นคราบ อ่า เป็น เอ่อ เขาเรียกดินคราบดินโคลนอะไรที่มากับน้ำนะ มันก็จับตัวกันแบบเนี้ยแน่นเลย มันจะเลอะสภาพ ดูรอบๆเห็นไหม เนี่ยมีแต่ดินเลนที่มากับน้ำท่วม อ่ะ โชคดีที่ว่าอันเนี้ยคืออะแดปเตอร์มันไม่เสียนะ แล้วตัวน้ำก็ไม่ได้เข้าจอเสียหายอะไรมาก อันนี้คือก่อน เนี่ยคือก่อนที่ทำความสะอาดนะนี่เห็นไหมอะแดปเตอร์ไม่เสีย คือส่วนใหญ่อะแดปเตอร์จะไม่ค่อยเสียนะ แต่ผมก็เคยเจอบางยี่ห้ออะไรเนี่ยมันก็มีน้ำซึมเข้าไปก็อาจจะมีช็อต บ้าง อ่ะ อันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เปิดใช้งานตามปกติ นี่ดู อันนี้เรียบร้อยเรียบร้อย ถูขัดถูทำความสะอาดก็กลับมาใช้งานได้ คือตัวเนี้ยที่มันกลับใช้มาใช้งานได้โดยที่ยังไม่มีอะไรช็อตอะไรเสีย เพราะว่า ผมไม่ได้เปิดเลยทั้งตอนที่มาน้ำมันท่วม พอน้ำท่วมเนี่ย ถ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเราอะทุกชนิดนะ มันไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นจอคอมอย่างเดียวหรือคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ควรทำให้มันแห้งสนิทที่มันแห้งสนิทดีๆอะทิ้งไว้เลย เราอาจจะไปล้างบ้านล้างอื่นก็ได้ ถ้าน้ำบ้านบ้านเราน้ำท่วมนะ ไปล้างนู่นล้างนี่ก่อน ทำอย่างความสะอาดอย่างอื่นก่อน ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งมันไว้เลย ให้มั่นใจหลายๆวันว่ามันแห้งจริง แล้วค่อยมาต่อไฟ อย่าไปเสียบไฟทันที อย่าไปเอ๊ะเสียหรือเปล่าแล้วเสียบปลั๊ก อันนั้นพังแน่นอน ช็อตแน่นอน นี่ before after ให้ดูกันว่าสภาพเป็นไง อันนี้คือคำแนะนำนะ ถ้าเกิดคุณเจอปัญหาน้ำท่วม อ่ะ เน้นเลย อย่าเสียบตอน มันยังเปียก อ่ะ อันนี้มาดูอีกเคสหนึ่ง เป็นคอมพิวเตอร์ที่ลูกค้าส่งมา ไม่ให้ดูสภาพก่อนละกันนะ ว่ามันขนาดไหน นะ ดู คือเครื่องนี้เนี่ย มาด้วยสภาพที่ใช้คำว่า โอ้โห เละเทะมาก อืม แต่จริงๆมันเคยเจอสภาพว่าหนักกว่านี้ก็เคยเจอนะ อันนี้คือ ดูนะ ดูนี่เมนบอร์ด ฝุ่นเอยอะไรเอยเต็มไปหมดจับ สภาพนี่คือ ไม่รู้ขุดมาจากไหน แต่ลูกค้าเอามาแล้วก็ต้องซ่อมมานะ อันเนี้ยนะ ก็คือลูกค้าเนี่ยติดต่อมาว่า เออ มีคอมพิวเตอร์ไม่ได้ใช้งานอยู่เครื่องนึง มันมีอาการคือเปิด ไม่ติด ความหมายของคำว่าเปิดไม่ติดเนี่ยมันก็กว้างเนาะ ก็เลยว่าอ่าให้ยกมาที่ร้าน พอลูกค้ายกมาเท่านั้นแหละ โอ้โห พระเจ้า ดูจากสภาพเครื่อง สอบถามด้วยความว่ามันเป็นคอมที่เก็บไว้ในห้องเก็บของที่นานแล้ว แต่คราวนี้คือพอดี เห็นมันอยู่มานาน อ่า เลยอยากจะเอามาใช้ น่าจะเป็นของลูกนะ อืม อยากเอามาใช้ก็เลยว่า ให้ช่างดูให้หน่อย บอกเปิดไม่ติด อ่ะ มาสภาพแรกก็ ผมทดลองเปิดแล้ว มันก็ ถามว่ามันมันเปิดไม่ติด มันก็พัดลมมันก็หมุนนั่นแหละ แต่คือภาพมันไม่ขึ้นจอเนาะ แต่ดูจากฝุ่นเนี่ยคือมันเยอะมาก ก็เลยถอดมาทำความสะอาดก่อนนี่ เปิดฝาด้านหลังมานี่ไม่แพ้กัน ดู โอ้โห มีเปลือกลูกอมด้วย สุดยอด นี่ฝุ่น คือสภาพก็รู้เลยว่าเก็บ เก็บมานานน่ะ แล้วน่าจะเก็บในห้องเก็บของที่แบบ ใช้คำว่าทิ้งดีกว่า เก็บทิ้งเลยอ่ะ อืม ดูสภาพนี้นี่ อันนี้คือภายใน power supply นะ ดู ก็ยังก็โอ๊ะ มันก็ถือว่านี่คือ ยังไม่ได้เป่าฝุ่นนะ แต่คือมีพวกไข่แมลงไข่อะไรเนี่ยดูมี ไข่แมลงสาบนะที่เห็นเนี่ย มัน คือมันต้องทิ้งนานมากอะถึงขนาดแมงแมลงสาบเข้าไปทำไปทำรังไปไข่เนี่ย มันเลอะเทอะมาก สภาพนี้ คือ พอเจอสภาพนี้มาอันดับแรกคือผมต้องทำความสะอาดก่อน การทำความสะอาดของผมเนี่ยคือนี่เลย ถอดทีละชิ้น ถอดให้หมด พัดลมนี่ก็ถอด ถอด นี่ก็ซิงค์ของ ซี พี ยู ก็ก็ถอดนะ ตัวนี้เป็น เป็นตระกูล เอ เอ็ม ดี เป็น Ryzen น่าจะเป็น สามห้า ศูนย์ศูนย์ หรืออะไรสักอย่างอะจำไม่ได้แล้ว นี่ดูคราบดูนะ คือถามว่าทำไมต้องถอดซิงค์ออกมา เพราะว่าเนี่ยใต้ซิงค์มันก็จะมีฝุ่นอีก ก็ต้องทำความสะอาดให้หมด นี่ใบพัดของตัวพัดลมการ์ดจอนะ เนี่ย ดูฝุ่นมันจะติดตาม คือมันอาจจะปัดได้แหละ แต่มันต้องถอดอย่างนี้ เพราะว่ามันติดตามครีบตามอะไรเยอะ คอมที่ถูกทิ้งไว้นานจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ดู อันนี้คือซิงค์ของพัดลมการ์ดจอเนี่ย เห็นไหม เหมือนกันเลย สภาพเหมือนกันฝุ่นจับ ก็พอถอดแล้วเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไร อันเนี้ยบอกตรงๆเลยสำหรับผม ล้าง นี่คือล้างหมดเลยนะล้างยันเคสล้างทุกซอกทุกมุมเนี่ยให้ดูอันนี้คือหลังจากล้างแล้วเนี่ยพอดีคลิปตอนล้างมันถ่ายมาแล้วมันมีปัญหานิดหน่อยอันเนี้ยล้างเสร็จแล้วประกอบเรียบร้อยเนี่ยเปิดติด เปิดติดเรียบร้อยดูเมื่อกี้มีที่มามีฝุ่น แต่ทีนี้คือผมก็เก็บเก็บแค่ฝุ่นเก็บอะไรออกแค่นี้ก็บอกลูกค้าแล้วว่าอาจจะทำความสะอาดตรงนี้นะแล้วก็ตัวมีตัวไหนเสียมีประกันก็จะเคลมให้อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนใหม่ลูกค้าก็โอเคทุกอย่าง
ส่วนใหญ่เราจะพบปัญหาการใช้งานจากฝุ่นเนี่ยเยอะฝุ่นความชื้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ถูกกับเครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์มากๆซึ่งมันจะไปตับจับตาม ขั้วข้อต่อที่มันเป็นหน้าสัมผัสเป็นหน้า contact เนี่ย เมื่อไฟฟ้าเนี่ยมันสื่อกันไม่ดี จากหน้าสัมผัสของ contact ที่มันเจอไอ้ฝุ่นอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเกิดปัญหา แรม หลวมที่เขาเรียกกันแรมหลวมติดติดดับดับไปยังลบถูอะไรเนี่ย ก็เกิดจากไอ้พวกนี้ทั้งนั้นแหละส่วนที่สอง พวกการ์ดจอจอติดติดดับดับอะไรประมาณเนี้ยอืมอาจจะมาจากปัญหาตรงนี้ก็ได้การทำความสะอาดเนี่ยผมจะแนะนำถ้าเป็นพวกขั้วข้อต่อหน้าสัมผัสเนี่ยผมจะแนะนำตัวนี้นะนี่ ให้ดูกันชัดๆตัวนี้เลย เป็นสเปรย์กระป๋องสีฟ้านะอันเนี้ย เราเลือกซื้อได้มันจะเขียนบอกว่า อ่าล้างแผงวงจรนี่พวกนี้ซื้อมาติดบ้านไว้ไม่เสียหาย นอกจากยางลบมหัศจรรย์แล้วนะยังยางลบนี่ก็ ใช้ได้เหมือนกันอ่า ก็ขัดขัดถูๆแล้วเอาไอ้นี่ฉีด ที่ตัวเมนบอร์ดหรือตัว หน้าสัมผัสมัน แล้วก็ทิ้งไว้ประกอบใช้งานได้อันนี้คือคำแนะนำส่วน ที่เห็นสภาพอย่างจอจมน้ำหรืออุปกรณ์ที่มันโดนน้ำท่วมอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ไอคอมที่ผมทำให้ดูตัวอย่างแล้วว่ามันเขอะขนาดนั้นทำไมมันมาสภาพนั้นได้ ก็ อ่ะพูดกันตรงๆเลยว่าจับล้างน้ำ อ่ะอย่างจอเนี่ยใช้เช็ดนะก็คือน้ำเนี่ยแหละเหมือนถู ขัดถูทำความสะอาดอันนี้ใช้น้ำใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆแล้วถู ขจัดคราบมันหรือถ้าจะใช้เป็นสเปรย์ตัวนี้ก็ได้นะ อ่าอันเนี้ยมันเป็นโฟมฉีดใช้แทนน้ำอันนี้ก็ทำความสะอาดได้เหมือนกันอ่าอันนี้แนะนำที่แนะนำเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะซื้อใช้เองหมดเลยก็อยากจะแนะนำกัน ก็ทำความสะอาดผิวก็พื้นผิวภายนอกหน้าส่วนตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ หรือเป็นน้ำยา เนี่ยมันจะมีน้ำยาขายอยู่ อ่าตัวนี้ก็ใช้ทำความสะอาดหน้าจอนี่มือถือจอโทรทัศน์จอคอมใช้ได้หมดตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันว่าเป็นตัวไหนบ้างแนะนำการใช้งาน ก็ ถ้ามันจมน้ำเนี่ยอย่างแรกเลยอันนี้เป็นคำแนะนำถ้าถ้าอุปกรณ์ของคุณหนึ่ง โดนน้ำท่วมมาหรือถูกน้ำจมน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันดับแรกอย่ารีบต่อเสียบไฟ ใช้งานมันขาดเพราะมันจะช็อตนั่นแหละมันจะพังก็ควรทิ้งไว้ให้มันแห้งอย่างไอจอในรูปเนี่ยเป็นจอที่ผมใช้งานเอง แล้วมันจมนะมันโดนน้ำท่วมคือบ้านน้ำท่วมเนาะแล้วก็เอามาเช็คตามในคลิปเลยคือต้องมั่นใจว่ามันไม่ชื้นแล้วแห้งแน่ๆจะตากแดดผึ่งลมหรือทิ้งไว้อย่าเพิ่งไปรีบต่อมันอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันถ้ามันโดนน้ำท่วมหรือจมน้ำอันนี้แนะนำว่าไปผึ่งให้มันแห้งก่อนทิ้งไว้ อ่าแต่ประสบการณ์ผมเองนะถ้าน้ำท่วม ก็คือไปล้างบ้านก่อน ทำความสะอาดอย่างอื่นไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปรีบเปิดมันเสร็จสับแล้วเราก็มาเช็ดมาถูมันผึ่งมันให้แห้งสนิทแล้วก็ลองต่อดู ส่วนคอมที่สภาพนั้นน่ะผมก็ อันเนี้ย ใช้น้ำ ผสมสไลด์ผงซักฟอกหรืออันเนี้ยที่มันทำความสะอาดได้อะ จุ่มลงไปเลย เออแล้วก็ถู ขัดแปรงสีฟันเนี่ยใช้แปรงสีฟันขัดถูๆแล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาดผึ่งลมหรือผึ่งแดดอะไรก็ได้หรือถ้าคุณมีพวกตัวเป่าลมเย็นนะใช้คำว่าเย็นว่าเป่าลมเย็นนะอย่าเป่าลมร้อน อ่าไดร์เป่าผมก็ได้แต่เป็นลมเย็นนะเป่า ปั๊มลมนี่ the best เลยใช้ปั๊มลมก็ได้เป่า เป่าจนคิดมัน ไม่มีน้ำแหละแล้วก็ผึ่งทิ้งไว้เหมือนกัน ผึ่งทิ้งไว้จนคิดว่ามันแห้งแล้วนั่นแหละ แล้วค่อยมาประกอบ อ่ะ เสร็จแล้วอ่ะใช้งานต่อได้นี่คือคำแนะนำนะ วันนี้ก็จะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ส่วนผลิตภัณฑ์ที่แนะนำไปเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ ในคำอธิบายคลิปหน้าว่ามันเป็นตัวไหนยังไงคุณสมบัติเป็นไงก็ลองไปหาซื้อใช้กันดูผมไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ใช้ที่มันใช้ดีก็เลยอยากจะบอกต่อเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ